เรียบร้อยครับจะปิดไฟ ครับสวัสดีครับพบกับผมกุ๊กศรีครับวันนี้ผมกุ๊กศรีจะมาบอกสูตรหมูราดข้าวนะครับมีสมุนไพร หลายชนิดครับที่ใส่เพื่อกินดีต่อสุขภาพนะครับ เดี๋ยวนำหมูไปลวกก่อนนะครับเราเดี๋ยวมาดูวิธีผัดกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ลวกหมูสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยนะครับไม่มีกระชอนเยอะหมูจำนวนเยอะจำนวนมากก็ใส่ ซึ้งที่เป็นรูๆนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับวันนี้จะผัด เยอะหน่อยนะครับ เป็นเมนู สู้เพื่อ อยู่รอดช่วงวิกฤตโควิด สองพันสิบเก้า นี้นะครับ เป็นข้าวราดข้าวแกงไปนะครับช่วงนี้ มาดูในส่วนของผักผัดฉ่านะครับหรือสมุนไพรต่างๆเพื่อ ดีต่อสุขภาพ ต้านโรคภัยได้นะครับ อันนี้ก็จะมีพริก สีนะครับสีแดงสีเขียวนะครับถั่วฝักยาว พริกไทยอ่อนนะครับกระชายขาวนะครับกระเทียมกลีบนะครับนี่คือส่วนประกอบของ ผักผัดฉ่าหมูนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะครับ ใบกะเพรานะครับเดี๋ยวเราจะใส่ผักสองอย่างนี้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยนะครับ มาดูนะครับเราจะ นำพริก แดงพริกขี้หนูกระเทียมนะครับ กระชายนะครับ ใบมะกรูดตรงนี้ใส่ไปในโถปั่นนี้นะครับเพื่อนำไปปั่น ใส่น้ำนะครับเดี๋ยวกรองเอาส่วนน้ำก็ไม่ต้องทิ้งนะครับน้ำเราก็จะ นำมา ใส่ให้มีรสชาติเข้มข้นขึ้นนะครับ นำส่วนผสมต่างๆนี้ใส่ลงไปนะครับ แล้วนำไปปั่นนะครับเพื่อนำมาผัดฉ่าหมูนะครับ จำนวนที่เยอะที่มากนี้ต้องจัดการกับวัตถุดิบต่างๆนี้นะครับ ถ้าเราจัดการกับวัตถุดิบต่างๆมันก็ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ นี่ก็จะนำส่วนตรงนี้ไปปั่นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็น น้ำตาลรสดีชูรสนะครับส่วนนี้ก็จะมี ซอสหอยซีอิ๊วดำซอสภูเขาซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ครับปรุงชั่งตักตวงใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับเวลา ปรุงรสชาติออกมาไม่ผิดไม่เพี้ยนนะครับอร่อยอร่อยเหมือนกันทุกจาน ทุกกล่องนะครับ อันนี้คือเครื่องปรุงผัดฉ่าหมูนะครับก็ปั่นพริกกระเทียมและ ส่วนผสมต่างๆลงไปแล้วครับกรองเอาแต่เนื้ออย่างนี้นะครับวันนี้จะผัดฉ่าทั้งหมด ร้อยหกสิบ กล่องนะครับราดข้าวใช้หมูทั้งหมด สิบห้ากิโลนะครับ ได้แล้วครับส่วนน้ำตรงนี้ไม่ทิ้งนะครับเดี๋ยวมาทำใส่แทนน้ำซุปได้เลยนะครับเพิ่มรสชาติให้เข้มข้นนี้น้ำมันก็ร้อนได้ที่นะครับเราก็จะใส่พริกกระเทียมที่เรานำไปปั่นนะครับ ลงไปคั่วไปเคี่ยวให้หอมก่อนนะครับค่อยมาปรุงรสนะครับ ครับตอนนี้ก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนนะครับ ไปคั่วไปเคี่ยวให้หอมนะครับ พอเครื่องปรุงหอมได้ที่แล้วก็จะใส่น้ำ สต๊อก หรือน้ำที่เราปั่นนี้นะครับ ผัดฉ่าจำนวนเยอะนะครับก็ใส่น้ำเยอะครับหลังจากผมชิมรสแล้วนะครับมีความเผ็ดความหอม นะครับความเค็มความหวานครบรสนะครับ ก็จะเติมแป้งข้าวโพดลงไปนะครับเลือกใช้แป้งข้าวโพดนะครับเนื่องจากว่าแป้งข้าวโพดเขาไม่คืนตัวนะครับ ใส่แป้งข้าวโพดค่อยๆใส่ไปนะครับเคี่ยวๆไป น้ำเหนียวหนึบนิดหน่อยนี่นะครับไม่ต้องเหนียวมากนะครับ เราก็จะเติมหมูลงไปนะครับ ตอนนี้ก็จะใส่หมูลงไปแล้วนะครับ พอน้ำเดือดได้ที่เราก็จะใส่ ผักลงไปนะครับ ผักนานาชนิดสมุนไพรนานาชนิดนะครับนี่ครับ ใส่ลงไป ครับ ใบกะเพรานี้เราจะใส่ทีหลังนะครับเราต้องการสีสันสวยงามนะครับ นอกเหนือจากน่ากินน่ารับประทานแล้วยังสีสันสวยงามอีกนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ มีความหอมนะครับ เรียบร้อยครับจะปิดไฟตักไปใส่ภาชนะเพื่อจะนำไปเสิร์ฟไปบริการลูกค้านะครับ ผัดเรียบร้อยชิมรสอร่อยอร่อยดีแล้วก็จะตักใส่ถุงใส่ภาชนะ นะครับ เพื่อนำไป ใส่รวมกับข้าวนะครับแยกกับแยกข้าวนะครับนี่ครับตอนนี้ก็แพ็คใส่ถุง นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จะนำไปใส่กล่อง ที่มีข้าวแล้วก็มีผลไม้นะครับ มีน้ำพริกน้ำปลา มีช้อนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ผัดฉ่าหมูราดข้าวใส่กล่องนะครับ นี่ก็จะเป็นผัดฉ่านะครับใส่ถุงแบบนี้นะครับ แยกข้าวแยกกับนะครับ มีผลไม้ มีช้อน มีน้ำปลาพริกหรือน้ำพริกน้ำปลานะครับ มีข้าว มีไข่ดาวนะครับ ลองเข้ามาดูสูตรอาหาร ทางช่องครัวกุ๊กศรีทำกินได้ทำขายรวยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลองไปทำกินทำขายกันดูนะครับ ผมกุ๊กศรีขออนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ